ความสามารถว่าผัวพี่มาอยู่กับหนูเองหนูให้เขากลับแล้วเขาไม่กลับ มันมีอยู่คำหนึ่งที่เขาพูดอย่างนี้เนาะ แต่เราเลยมาเข้าใจว่า เขาไม่ให้กลับเรื่องผัวเราไม่กลับ เข้าใจไหม
คุณผู้ชมคะเรื่องนี้ค่ะทางด้านเมียของคนขับรถทิดประดิษฐ์นะคะโอ้โหเรียกได้ว่าออกมาแฉอีกมุมหนึ่งของสีกากอล์ฟค่ะที่หลายคนอาจจะคิดไม่ถึงนะคะเธอเนี่ยโทรมาปั่นค่ะแล้วก็คนเป็นเมียนะคะได้ฟังคำพูดจากปลายสายที่โทรเข้ามาเนี่ยมันหยามกันชัดๆคุณผู้ชมคะจุกหัวใจเลยนะคะ พาไปตามกันต่อค่ะสำหรับประเด็นร้อนที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางในโลกออนไลน์นะคะเพราะว่าเรื่องราวของสีกากอล์ฟเนี่ยถูกขุดคุยขึ้นมาอย่างต่อเนื่องค่ะที่นอกจากหลายคนจะพอทราบดีแล้วนะคะว่านอกจากเธอจะมีความสัมพันธ์ในเชิงชู้สาวกับพระชั้นผู้ใหญ่แล้วแต่ยังมีข้อมูลเพิ่มเติมมาอีกค่ะว่าเธอเนี่ยคืออาจจะเคยมีความสัมพันธ์กับคนขับรถของเจ้าอาวาสด้วยโดยทางด้านของคุณเลียงค่ะภรรยาของคุณมิตรนะคะซึ่งเป็นคนขับรถให้กับทิดประดิษฐ์ก็คือคุณมิตรเนี่ยเป็นคนขับรถและเมียเขาก็มาทราบทีหลังนะคะรู้พร้อมกับทุกคนในโลกออนไลน์เนี่ยแหละค่ะก็ปรากฏว่าเพิ่งมารู้ว่านอกจากเจ้าอาวาสวัดพระพุทธฉายนะคะสามีของเธอที่เป็นคนขับรถเนี่ยก็ดันมาได้กับสีกากอล์ฟอีกเธอบอกว่าเธอเองตกใจมากกับกระแสข่าวที่มันเกิดขึ้นนะเพราะก่อนหน้านี้สีกากอล์ฟเนี่ยเคยโทรศัพท์มาหาสามีของเธอตอนนั้นเนี่ยเหมือนว่ากำลังตามหาอดีตเจ้าอาวาสกันอยู่นะคะสีกากอล์ฟก็เลยโทรมาหาสามีของเธอเลยเพราะด้วยความที่ก็รู้นะคะว่าสามีของคุณเลียงเนี่ยเป็นคนขับรถให้เจ้าคุณในตอนนั้นค่ะเธอบอกว่าเธอแอบฟังแล้วได้ยินเสียงในสายเนี่ยพูดด้วยถ้อยคำค่อนข้างจะหยาบคายแล้วหนึ่งในประโยคที่เธอจำได้ติดหูเลยคือ ก็ผัวพี่มาอยู่กับหนูเองอะหนูให้เขากลับแล้วเขาไม่กลับ ประโยคดังกล่าวเธอบอกว่ามันกระทบจิตใจเธออย่างมากนะคะไม่รู้ว่า จริงๆแล้วอ่ะเขาไม่ให้กลับหรือผัวกันแน่ผัวเรากันแน่ที่ไม่ยอมให้เจ้าคุณกลับ เธอก็บอกว่าฟังแล้วอึ้งไปเลยค่ะช็อกนะคะตอนนี้เนี่ยมันก็เหมือนยิ่งตอกย้ำความแบบซับซ้อนเกี่ยวกับเรื่องราวของสีกากอล์ฟเข้าไปอีกแล้วแน่นอนค่ะว่ากระแสเนี่ยคนก็ยังติดตามกันอย่างต่อเนื่องเพราะอยากจะรู้เหลือเกินว่าจักรวาลของสีกากอล์ฟที่นอกจากพระแล้วก็คนขับรถเนี่ยจะมีเพิ่มเติมอีกหรือเปล่า แถมล่าสุดคุณผู้ชมคะยังโผล่มาอีกหนึ่งรายค่ะมีการเปิดหลักฐานเป็นแชทลับนะของเจ้าคณะจังหวัดพิจิตรที่ส่งข้อความมาบอกคิดถึงสีกากอล์ฟค่ะแม่สาวคนนี้เนี่ยต้องยอมรับว่าเธอเนื้อหอมจริงๆนะคะหลังจากที่หลายๆคนพอจะทราบค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็นำมือถือของสีกากอล์ฟไปตรวจสอบข้อมูลรูปภาพแล้วก็คลิปวิดีโอต่างๆมาประมาณ 80,000 กว่าภาพในโทรศัพท์มือถือนะคะความคืบหน้าล่าสุดเนี่ยปรากฏว่าพอไปตรวจสอบข้อมูลที่สำคัญเชื่อว่า ข้อมูลอันนี้น่าจะเป็นหลักฐานที่ทำให้พระเทพวชิรสิทธิเมธีเจ้าคณะจังหวัดพิจิตรแล้วก็เจ้าอาวาสวัดท่าหลวงนะคะหนึ่งในพระที่มีข่าวว่าพัวพันกับสีกากอล์ฟยอมสึกอีกรายหนึ่งได้ค่ะโดยหลักฐานดังกล่าวนะคะก็คืออย่างที่เห็นค่ะจะเป็นภาพข้อมูลเหมือนเป็นแชทสนทนาสุดหวานแหววเลยผ่านทางไลน์นะคะที่ทั้งสองคนเนี่ยมีการส่งข้อความคิดถึงกันส่งข้อความถึงกันในลักษณะของดูก็รู้แหละค่ะมีความสัมพันธ์ในเชิงชู้สาวแน่นอนนะแต่ว่าเซิงไม่เซิงเนี่ยก็ว่ากันอีกเรื่องนึงในแชทสนทนาดังกล่าวค่ะมีการส่งข้อความบอกคิดถึงแล้วก็เขียนข้อความกำชับไว้เลยนะคะบอกว่าเหมือนกลัวภาพจะหลุดอะค่ะรวมไปถึงรูปภาพที่เห็นเป็นพระเทพวชิรสิทธิเมธีเนี่ยแต่งกายสวมเป็นเสื้อยืดนะคะคล้ายๆกับคนทั่วไปแต่ว่าไม่ใช่จีวรพระตามที่มันควรจะเป็นอะไรแบบนี้นะคะรวมถึงมีคลิปภาพที่ถูกบันทึกไว้เป็นการวิดีโอคอลคุยกันถือว่าพฤติกรรมนี้เนี่ยเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมคือสีกากับพระไม่ควรคุยกันอะไรแบบนี้อยู่แล้วค่ะจนทางด้านของนายสุชาตินะคะเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกเนี่ยก็ ทนไม่ไหวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นเลยเข้าไปนมัสการสมเด็จพระพุทธาจารย์เพื่อขอแนวทางในการดำเนินการอย่างเด็ดขาดกับพระที่ผิดวินัยสงฆ์ลักษณะแบบนี้นะคะจากการหารือเบื้องต้นเนี่ยก็คือ ท่านก็บอกว่าให้ตำรวจที่มีหลักฐานการดำเนินการกับพระสงฆ์ที่ผิดวินัยเนี่ยก็คือดำเนินการได้เลยพร้อมกับชี้แจงให้ทางด้านของสำนักงานพระพุทธศาสนาทราบควบคู่กันไปแล้วก็แจ้งให้กับเจ้าคณะในพื้นที่แต่ละพื้นที่เนี่ยรับทราบด้วยรวมถึงคาดว่าจะมีการร่างกฎหมายหรือว่ากฎระเบียบนะคะเพื่อดำเนินคดีกับพระที่ผิดวินัยสงฆ์แบบนี้โดยเฉพาะพรบคณะสงฆ์ในปี 2505 หรือกฎกระทรวงให้เร็วที่สุดเลยนะคะแล้วก็มีการปรึกษาหารือกันว่าจะทำอย่างไรจึงจะสามารถดำเนินคดีกับพระหรือฆราวาสที่ร่วมกันกระทำผิดอย่างกรณีของสีกากอล์ฟได้เราไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนของคุณสุชาติกันค่ะ
แล้วพระผู้ใหญ่ที่เราว่าเนี่ยไม่ควรจะประพฤติอย่างนี้ด้วยซ้ำไป เพราะเป็นคนที่ประชาชนให้เคารพนับถือบำเพ็ญศีลมานาน นะครับพระนี่จะถือศีลไม่เสมอพวกเรานะครับถือศีลเหนือพวกเรา227ข้อ เมื่อบำเพ็ญศีลมานานนี่ไม่น่าจะขาดสติถึงขนาดนี้เลยปล่อยให้ผู้หญิงมาหลอกได้คือ สตินี่อาจจะขาดไปชั่วขณะนะครับ ทำให้เกิดความหวั่นไหวขึ้นเนี่ยนี่ก็เรียกขาดสติ ครับ
ส่วนมีอีกกรณีหนึ่งเรื่องพระเหมือนกันค่ะจะเป็นลักษณะของพระเนี่ยไปกระทำชำเรางูนะคะที่ตอนนี้เพจดังเขาออกมาแฉค่ะจุดนี้เนี่ยนอกจากการดำเนินคดีขออภัยค่ะถ้าจะให้สึกแล้วเนี่ยการดำเนินคดีในเรื่องอาญาเนี่ยทาง
นี่กฎหมายนี้จะครอบคลุมครับกฎหมายที่เราว่านี่จะครอบคลุม ไป มีอะไรกันเนนไปเสพเมถุนกับผู้ชายผู้ชายด้วยกันอะไรพวกนี้ผิดหมดฮะเป็น อาบัติปาราชิกหมดนะครับแล้วก็ดำเนินคดีด้วยกฎหมายใหม่นี่จะดำเนินคดีด้วยแต่ตรงไหนรีบไปจับสึกซะ
ท่านภายในปีนี้ไหมครับไอ้ร่างแก้กฎหมายที่จะ
เดือนนี้เดือนอะไร
กรกฎา
เดี๋ยวจะรีบเสนอกฎหมายเนี่ยใกล้จะเสร็จแล้วเสนอครม.เสร็จแล้วครม.คงเสนอกฤษฎีกา เสร็จแล้วก็ทำประชาพิจารณ์
ครับ
นะครับเดี๋ยวจะนำควบคู่กันไป ก็กฤษฎีกาลืมนะครับว่า ความจริงแล้วเนี่ยการนับถือ ศาสนาพุทธศาสนาเนี่ย เรานับถือกันที่คำสั่งสอน เพราะนั้นตัวบุคคลเนี่ยที่เรานับถือกันเนี่ยเรานับถือตัวบุคคลนั่นก็เป็นอีกเรื่องแต่จริงๆเราไปทำบุญวัดเราไปทำบุญอะไรเนี่ย เรานับถือที่คำสั่งสอนเรานับถือกันที่ว่าคนถือศีลใช่ไหม ให้คนรู้จักไตรสิกขาให้คนรู้จักศีลไม่ประพฤติชั่ว เรานับถือกันตรงคำสั่งสอนมากกว่านะครับที่เราไปฟังสวดมนต์ไปฟังอะไรนั่นคือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งนั้น เพราะฉะนั้นอย่าให้ การที่ประพฤติมิชอบของบุคคลเนี่ยคือสงฆ์เนี่ย เป็นตัวทำลายนะครับต้องเอาหลักของคำสั่งสอนพุทธศาสนาไว้ก่อนนะครับ
จากการหารือกับพระชั้นผู้ใหญ่เนี่ยพระนี่ท่านมีความกังวลเรื่องไหนมากเป็นพิเศษไหม
ท่านกังวลมากเรื่องนี้เรื่องความเสื่อมศรัทธาของจิตศรัทธาของประชาชนเนี่ย เพราะว่า แบบที่ผมเรียนได้ทราบนะครับว่า ตัวบุคคลไปทำให้เสื่อมเสียแต่200,000
อือฮึ
กว่าก็แค่ดูสิไม่กี่องค์แค่นั้นยังทำเสียหายได้นะครับจริงๆแล้วพระผู้ใหญ่ที่เราว่าเนี่ยไม่ควรจะประพฤติอย่างนี้ด้วยซ้ำไป เพราะเป็นคนที่ประชาชนให้เคารพนับถือบำเพ็ญศีลมานาน นะครับพระนี่จะถือศีลไม่เสมอพวกเรานะครับถือศีลเหนือพวกเรา227ข้อ เมื่อบำเพ็ญศีลมานานนี่ไม่น่าจะขาดสติถึงขนาดนี้เลยปล่อยให้ผู้หญิงมาหลอกได้จะแก้พรบสงฆ์ที่มีอยู่แล้วตั้งแต่2505หรือจะร่างพรบขึ้นมาใหม่แต่หลักการมันก็คืออยู่ทำอย่างไร ที่จะดำเนินการเอาผิดได้กับสีกาที่ไปเสพเมถุนกับพระ ที่ประพฤติปฏิบัติ อย่างเงี้ยที่ผิดอยู่เนี่ยนะครับที่เสพเมถุนอยู่เนี่ยทำยังไงจะเอาผิดเขาให้ได้คือนั่นแหละคือหลักการใหญ่แต่จะเป็นกฎหมายของสงฆ์หรือจะเป็นกฎหมายที่ร่างขึ้นมาใหม่อะไรก็แล้วแต่ ขอให้มันเร็วก็แล้วกันเพราะเราต้องการเร็วในการแก้ไขไม่งั้นเหตุการณ์อย่างเงี้ยมันจะ ทำให้ความศรัทธาของประชาชนถ้าเกิดขึ้นเรื่อยๆนี่แย่อย่าง พอเกิดเรื่องนี้มันก็มีเรื่องอื่นขึ้นเหมือนกันใช่ไหมจากจังหวัดอื่นๆก็มาเรื่อยๆอย่างนี้แย่อย่างนี้ไม่ได้นะครับพวกเราก็เป็นกังวลมาก
เมื่อ ท่านค่ะเมื่อท่านต้องการให้เกิดความรวดเร็วทำไมไม่ใช้มาตรา 206 ในการดำเนินการกับทางด้านของสีกากอล์ฟและก็พระทั้ง 25 รูปค่ะ
มาตรา206คือ
มาตรา 206 บอกไว้ว่าถ้าผู้ใดกระทำการต่อวัตถุหรือสถานที่ที่เป็นการดูหมิ่นศาสนา มีอัตราโทษจำคุก1 ถึง 7 ปีในกรณีนะคะพระรวมถึงจีวรก็ถือเป็นวัตถุแล้วเนี่ยค่ะ
ผมจะไปดูนะคิดว่าตอนนี้ผมให้ นโยบายไปละคือว่าสีกาทิพย์เนี่ย
วางกรอบเวลาไหมฮะวางกรอบเวลาไหมฮะ
ต้องรีบมาดำเนินการก่อนเอามารีบมาดำเนินการทางกฎหมายก่อนนะครับ
แต่ณขณะนี้เนี่ยคือคนเขาก็เหมือนก็ตั้งคำถามมาแหละว่าคือสำนักพุทธเนี่ย
จะมีข้อผิดอะไร
จะมีมาตรการหรือว่าจะใช้อำนาจอะไรบ้างเพราะว่าคือกรณีครั้งนี้เนี่ยเป็นกรณีที่ใหญ่มากแล้วมันสะเทือนวงการของพระสงฆ์เป็นอย่างมากเลยเพราะว่าพระที่ถูก หลอกหรือว่าถูกนี่ด้วยเนี่ยก็คือเป็นชั้นระดับ ใหญ่ของประเทศเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะรัฐมนตรีให้ความมั่นใจหรือว่าจะดำเนินการในการเอาผิดไหมคะ
เข้าใจ ผม เพิ่งได้รับอย่างเงี้ยสำนักพุทธยังไม่ได้ศึกษาสำนักพุทธลองไปศึกษามาตรา206ดู เราดำเนินการอะไรที่รวดเร็วที่มันสามารถจะดำเนินการรวดเร็วทำให้เหตุการณ์ต่างๆเนี่ยมันต้องเอาความผิดกับผู้กระทำความผิดได้แต่เท่าที่ทราบอยู่มันไม่มีกฎหมายใดๆเลยที่ตอนนี้จะไปเอาผิดก็ได้
อืม แบบเนี่ย
อย่างเช่นอย่างสีกาทิพย์เราก็จับได้อย่างมากก็ ล่อลวง ฉ้อฉลหรือคุยทางไลน์ก็อาจจะ พระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์ใช่ไหม
ThaiNews สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมกดติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ ThaiNews ค่ะ